ช่วงนี้ขับรถขับราต้องระวังกันหน่อยนะคะ เป็นฤดูกาลเปิดหีบอ้อยค่ะ รถบรรทุกขนเข้าโรงงานทั้งกลางวันและกลางคืน จึงต้องระวังเป็นพิเศษ ไม่งั้นอาจจะเสียชีวิตหรือบาดเจ็บได้ อย่างที่จังหวัดอุดรธานีของเรานะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะชนท้ายรถพ่วงบรรทุกอ้อย ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อยสิบสอง ช่วงตรงข้ามโรงงานน้ำตาลเกษตรผล ก่อนถึงจุดกลับรถบ้านโคกผักหวาน ตำบลห้วยเกิ้ง อำเภอกุมภวาปีค่ะโดยร้อยตำรวจเอกจักริดศรีกงพาน รองสารวัตรสอบสวน สภ.กุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวง และมูลนิธิพัฒนาประชาธรรมกุมภวาปี ได้นำอุปกรณ์ตัดถ่างออกไปช่วยเหลือที่เกิดเหตุ พบรถยนต์กระบะโตโยต้าสีบรอนเงินทะเบียน เจ็ด กไก่ทอพุเท่า สามสามห้าเจ็ด กรุงเทพมหานคร ชนท้ายรถบรรทุกอ้อยหมายเลขทะเบียน หนึ่งแปดเก้าสามศูนย์หนึ่ง อุดรธานี มีนายสราวุธขำวาปีอายุ สามสิบสาม ปี เป็นคนขับรถบรรทุก ไม่ได้รับบาดเจ็บ หน่วยกู้ภัยได้นำเครื่องตัดถ่างช่วยผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ในรถกระบะ ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมง จึงนำร่างของนายณัฐสินสุพัฒนันท์ อายุ สามสิบห้า ปีชาวจังหวัดอุดรธานี คนขับรถกระบะออกจากรถ และนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ซึ่งเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกอ้อยขับอยู่ในเลนขวา เพื่อที่จะกลับรถเข้าโรงงานน้ำตาล ส่วนคนขับรถกระบะขับตามหลังมาเกิดเสียหลักหรือมองไม่เห็น เนื่องจากเป็นเวลาค่ำ ลำอ้อยอาจปิดไฟท้ายรถบรรทุกทำให้ไม่เห็นสัญญาณไฟ จึงชนท้ายอย่างแรงเป็นเหตุให้คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้ง จึงขอเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ ช่วงนี้อยู่ระหว่างที่มีการใช้รถใช้ถนนรถบรรทุกอ้อยจะเข้าโรงงาน ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ